กล้จะเริ่มแล้วนะครับกับ o ลาส e ร o สอั course o n l i n คอร์สํอเดือนของผมที่มีกันมา4ปีตั้งแต่ยุคโควิดเริ่มเนี่ยนะฮะจนโควิดไปกันหมดแล้วนะครับซึ่งคลาสของเราก็สอนกันมาทั้งหมด4ปีกันแล้วแล้วก็คลาสหนึ่งนะครับก็เรียนกัน10ครั้งแต่ก็แถมครั้งเป็น11บเไม่ใช่ร้านพิซซ่านะจ๊ะแล้วก็เรียนกันครั้งละสชั่วโมงแต่ก็ไม่เคยเรียนกัน2ชั่วโมงนะครับอ๋อเด็ดไม่ใช่ว่าไม่ได้เคยเรียนครบเวลานะฮะเกินเวลากันทุกครั้งกตลว่าจบ ี่ทุ่มแต่ก็ผมก็อัดไปถึง4ี่ทุ่มห้าสิบดังนั้นเนี่ยนะครับเรียนกัน10ครั้งบวกบวกครั้งแล้วก็เรียนกันครั้งสองชั่วโมงแต่ก็บวกบวกเวลากันไปเนี่ยนะครับแต่เรียนกันแค่ครั้งละ9 9้บาทเท่านั้นแต่คลาสหนึ่งเนี่ยนะครับ999าบาทและบางคนนึกว่าฮะหมายถึงครั้งละ9 9้าาทบเ้าทหรอคะไม่หรอครับ ทั้งคอร์สนะครับ999บาทแล้วเรียนเป็นเทปหรือเปล่าคะไม่ใช่ครับเรียนสดครับแล้วเรียนกับอาจารย์คริสหรือเปล่าคะโอไม่ครับเรียนกับอาจารย์อดัมกับแอนดรูบิ๊กนะครับไม่ใช่ครับมันก็ต้องเรียนกับผมไม่ข้าหมายถึงเรียนกับอาจารย์คริสหรือว่าเป็นทีมงานอาจารย์คริสอีกทีเรียนกับผมเนี่ยนะครับผมสดๆเป็นๆเนี่ยนะฮะในคลาสซูมนะครับนะฮะ10ครั้ง นะฮะแล้วก็แน่นอนครับเราก็จะเอาคลาสต่างๆไปโพสต์ใน f c e e o o o นะ,ะเป็น Facebook กลุ่มปิดซึ่งกลับมาดูย้อนหลังหรือกลับไปดูซ้ํากันได้แล้วก็มีชีต p t f กันนั่นเองครับและคลาสนี้ผมขอบอกนะครับว่าสิ่งที่เราจะสอนนั้นสําคัญมากๆสําหรับความรู้และทักษะในการสื่อสารของท่าน พราะว่าคลาสนี้มีชื่อว่า Phrases Idioms and Proverbs for Work and Social Conversations นั่นเองครับสำนวนนะฮะกับวลีและสุภาษิตเพื่อที่เราจะต้องรู้เพื่อการสื่อสารในที่ทำงานและในการสื่อสารในสังคมทั่วไปนั่นเองครับเราต้องมารู้กันก่อนนะครับว่า idiom ก็คือสำนวนเนาะมันจะเป็นชุดคำที่มีความหมายไม่ตรงกับสิ่งที่เราอ่านนั่นเองครับเช่นภาษาไทย ผู้พูดภาษอังกฤษงูงูงปลาปลาเออเอ,เอ,เอไม่ได้มีงูกับปลาออกมาแต่เราเข้าใจข้ามถนน ดูตาม้าตาเรือมองซ้ายมองขวาไม่มีมา้าไม่มีเรือมีแต่ม้ากับรถแต่เราเข้าใจนี่แหละครับคือคําว่า idiom สำนวนนั่นเองครับส่วน phrase คือวลีนั้นก็จะเป็นชุดคําเหมือนกันครับแต่มันจะเป็นชุดคาที่ถูกวางไว้แบบล็อกสเปคแบบตายตัวห้ามไปเปลี่ยนของเขานะฮะแล้วมันก็จะมีความหมายของมันนั่นเองนะครับเช่น long time no see ไม่ได้เจอกันตั้งนานหรือ nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักครับถ้าเป็น idiom เนี่ยน,นะฮะก็จะเป็นภาษาอังที่ยากขึ้นมาหน่อยเช่น speak of the devil พูดถึงก็มาเลยแต่เราไม่ได้พูด ถึงพูดผีปีศาจอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าผมบอกว่า play it by ear ก็ไม่ได้แปลว่าจะมาเล่นหูแต่ play it by ear ก็เปรียบเสมือนการเล่นดนตรีแบบไม่มีโน้ตไม่มีการวางแผนฟังแล้วก็เล่นไปตามอารมณ์และเสียงเพลงก็แปลว่าจะทําอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ต้องวางแผนหรือยังไม่ต้องรู้นะฮะว่ากระบวนการมันจะเป็นอย่างไรก็คือทําไปตามอารมณ์และเสียงเพลงที่จะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็จะมี proverb ก็คือสุภาษิตกันด้วยซึ่งสุภาษิตก,ก็จะเป็นพวกชุดคําที่มีการให้กําลังใจหรือข้อ คิดเป็นต้นนั่นเองนั่นนะครับเช่นในภาษาอังกฤษนะฮะ practice makes perfect ซ้อมเท่านั้นถึงจะเก่งอะไรเงี้ยนะครับ where there's a will There's a way เมื่อไรที่มี Will ก็คือความพยายามความตั้งใจว่า I will do it There is a way มันก็จะต้องมีเส้นทางให้เรานั้นเดินต่อไปเพื่อชนะผมก็เลยตั้งชื่อลูกชายผม Will กับ w ินเพราะที่จริงแล้วผมว่าสำนวนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น Where There's a will There's a win มากกว่านั่นเองนะครับแน่นอนครับหลายคนก็เลยอยากจะรู้นะว่าแล้วเราจะสอนอะไรบ้างในคลาสนี้เรามาลองดูตัวอย่างจากแบนเนอร์กันดีกว่าครับนในเช่นหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็จะเห็นได้เราจะมี phrasal verbs for social conversations ซึ่ง phrasal verbs นะครับก็จะแปลว่าการ ยาวลีคือคำกริยาที่เป็นพวกชุดคำา2ถึง3าคำเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีความหมายเฉพาะของเขาเช่นคําว่า throw ก็แปลว่าโยนนะฮะ through ก็เป็นอดีตของคําว่าโยนแต่ถ้าเอา throw up ก็ไม่ได้แปลว่าโยนขึ้นอย่างเดียวแต่ t h r o u up หรือ throw up เนี่ยก็จะแปลว่าอาเจียนนะฮะตัวอย่างครับ I threw up at the party ฉันอาเจียนที่งานเลี้ยงซึ่งแน่นอนครับหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่ทํางานอยากจะได้ภาษาอังคฤษเพื่อไปทํางานถามว่าประโยคนี้อาจจะแลดูไม่ได้เป็นเรื่องของงานโดยตรงในการาหาเงินแต่มันก็เป็นการสนทนากับเขาได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือ p h r a s a l of verbs for social conversations สำหรับพี่ๆที่อยากจะ ไปทำงานนะครับเรามี phrasal verbs for work conversations เลยนะครับเช่น we will figure out a solution by next week นั่นะเองครับ figure out นะฮะก็จะแปลว่าหาคำตอบหาวิธีการนะฮะเราจะหาทั้งออกสำหรับประเด็นนี้ภายในสัปดาห์หน้านั่นเองครับที่จริงอยากจะบอกว่า by next week ก็เป็นวลีเหมือนกันนะครับแปลว่าภายในสัปดาหนะ์หน้าหลังจากนั้นนะครับเราจะมาสอนเรื่องของ phrases ก็คือพวกชุดคำนะฮะที่สามารถแปลกันได้นะครับเช่น Phrases for conversations เราพูดไปแล้วนะครับ long time no see ไม่ได้เจอกันตั้งนานมันต้องล็อกอยู่อย่างเงี้ยห้ามไปเปลี่ยนห้ามไปปรับเขานะครับหรืออย่างที่ผมพูดเสมอเจอกันครั้งแรกก็ต้องใช้ nice to meet you แต่ถ้าเจอกันครั้งที่2เป็นต้นไปก็ good to see you again นั่นเองครับแล้วเราก็จะมี phrases at work ด้วยนะครับเช่น long story short นั่นเองนะฮะ long story short the customer wasn't satisfied with the product ก็จะแปลว่าสรุปแบบย่อๆนะ ลูกค้าไม่พึงพอใจกับสินค้านั่นเองครับจดเห็ไหม Long story short เราก็สามารถที่จะแปลมันได้นั่นนะครับเพราะว่ามันวางไว้3ามคำแต่มันไม่ได้เป็นเหมือนอี d i o ยมที่มันจะเป็นชุดคําที่เราอาจจะแปลยากนั่นเองครับแนะ่นอนฮะเราก็จะมี phrases ก็คือว่าีสำหรับพวกอ e ีเมลกับ presentation ด้วยนะครับเช่นแน่นอนครับ without further ado let's begin นั่นเองครับ without further ado เป็นวลีที่ใช้ในการทำ presentation หรือการประชุมเนี่ยนะฮะก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รอช้าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่านั่นก็เป็นพวกวลีเนาะนะัเครับเรามาลองดูพวก idioms กันดีกว่าครับเช่น idioms for social conversations speak of the devil นะครับ we were just talking about you โอ้โห oh, oh, ตายยากจังเลยพูดถึงก็มาเลยเรากำลังพูดถึงเธออยู่เลยเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนถ้าแปลตรงๆ speak of the devil แปาพูดถึงปีศาจ เราพูดถึงผีนะฮะแต่ก็เหมือนกับสำนวนนะครับเรากำลังพูดถึงผี มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับที่จะแวะมาหาเราได้ทันทีเมื่อไรที่เราพูดถึงเขาก็คือพี่พาผผีนั่นเองนะครับดังนั้นสปีกัสแต่ถ้ากก็จะแปลว่าพูดถึงก็มาเลยหรือตายยากไปใช้ die hard ไม่ได้นะครับมันชื่อหนังต่อไปนะครับ idioms for work conversations นะครับแน่นอนนี่นะฮะเราก็จะมี please tell the workers that they aren't allowed to cut corners นั่นเองครับไปบอกคนงานด้วยนะว่า they aren't allowed to ก็คือห้ามนะครับห้ามอะไรครับ cut corners ถ้าเราแปลตรงนั้ก็คือแปลว่าตัดมุมใช่ไหมแต่ cut corners ก็จะแปลว่าทํางานแบบมักง่าย หรือรัดขั้นตอนนั่นเองนะหรือทำงานแบบช่วยๆนั่นเองเนาะที่จริงเราจะมี idioms for emails ด้วยนะครับแถมมาอีกหนึ่งอันนะฮะเช่นนะครับเราจะเจอ idiom นี้เป็นประจำนะครับฝรั่งเขาเขียนมาหาเรา can you please give me a heads up when you find out แล้วก็งงครับ give me a heads up ให้หัวฉันขึ้นให้หัวฉันขึ้นแปลว่าอะไร so give me a heads up เนี่ยนะครับมันก็เป็นสำนวนที่ใช้บ่อยๆในการสื่อสารที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นสำหรับการพูดหรือการเขียนอย่าถามผมนะครับว่าอันนี้ภาษาพูดภาษาเขียนคะผมมักจะตอบนักเรียนผมเสมอว่ามันเป็นภาษาคนนะครับนะฮะดังนน give someone heads up ก็จะแปลว่าแจ้งให้ทราบนั่นเองนะครับแล้วนอกจากจะมีพวก phrases หรือ phrasal verbs หรือ idioms นะครับสำหรับทั้ง work หรือ business conversations ต่อมถึง social conversations เราก็จะมีการสอนไทย English idioms a n d phrases ด้วยนะครับคือเชื่อหรือเปล่าว่าสำนวนไทยแล้ว ีไทยก็มีความคล้ายคลึงหรือม,มีความเหมือนกับสำนวนฝรั่งไปเลยนะครับเช่น this is a golden opportunity to improve your English นี่เป็นโอกาสทองที่คุณจะพัฒนาภาษาอังกฤษของท่านได้อ่าเห็นไหมฮะแล้วเราก็จะมีพวกสุภาษิตด้วยนะครับเช่น proverbs for conversations ก็อันนี้อจัดเลยนะครับ every cloud has a silver lining don't give up yet โ oh, อ้นี่มี double combo เลยนะครับ every cloud has a silver lining เป็นสุภาษิตนะฮะที่แปลว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะครับก็คือ แปลว่าท้องฟ้ามันมืดมัวเป็นท้องฟ้าที่มีแต่สายฝนพายุต่างๆนะครับมีแต่ความมืดความเย็นแต่พอนะท้องฟ้านะครับมันเริ่มเคลียร์แสงแดดเริ่มโผล่มาหลังเมฆฝนเนี่ยนะฮะแสดงว่าฝนกำลังจะไปและพระอาทิตย์กำลังจะกลับมาใช่ปะเมฆทุกเมฆก,ก็จะมี silver lining ก็จะเป็นเส้นขอบสีเงินนะฮะที่แสงแดดทันั้นส่องมานะฟ้าหลังฝนก็คือทุกอย่างมันก็ย่อมนะฮะย่อมจบเสมอนะครับดังนั้นอย่าไปคิดว่ามันจะต้องฝนตกตลอดทั้งวันแลนะ don't give up yet. อย่าพึ่งยอมแพ้คำว่า give up เป็น phrase of verb ก็แปลว่ายอมแพ้นั่นเองนะครับส่วนมี proverbs for work ะนะฮะสุภาษิตนะฮะแนะ่นอนครับ don't count your chickens before they hatch อย่านับไก่ของคุณก่อนที่มันจะออกมาจากไข่ก็คือพูดง่ายคือคุณอาจจะมีไข่อยู่10ฟองแต่ไม่ได้แปลว่ามีไข่10ฟองจะได้ไก่10ตัวก็แปลว่าอะไรครับสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศทหารหรืออย่าพึ่งดวนสรุปว่าผลจะออกมาตามที่เราคาดหวังหรือคาดหมายเพราะมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือเราอาจจะคาดหวัง ไิแต่เราอาจจะได้ไม่ครบ10ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายผมชูมือและอยากจะบอกทุกคนว่า it's time to take your English to the next level นะครับ so take something to the next level ก็จะแปลว่า ยกระดับเลยทีเดียวครับหรือจะใช้ phrase verb เนี่ยนะฮะของหนังเรื่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหนังเรื่อง step up ใช่แล้วครับเราจะมาสอนการแดนซ์จะบ้าล้วครับแต่คุณไม่ได้มาสอนเต้นมาสอนแดนซ์แต่ step up ก็จะแปลว่าก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นก็คือยกระดับได้เหมือนกันในหนังเรื่อง step up เนี่ยเขาจะเป็นการเล่นกับคำว่า step up ก็คือนอกจากจะต้องมีการจะเรียกว่าเหมือนกับเต้นให้มันมีพลังมากขึ้นแต่เขาจะต้องยกระดับของการเต้นของเขาให้ดีขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ไปชนะการแข่งขันนั่นเองนะครับดังนั้น it's time to take your English to the next it's English level your time for you to step up your English นะเองนะครับ And this is a golden opportunity for you to improve your English ดังนั้น what are you waiting for sign up now นะครับ sign up ก็แปลว่าลงชื่อสมัครเลยเห็นไหมครับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับ see you in the class very soon นะครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกนะับ,นะบ the class Chris English online course of the month เดือนกุมภามีนานี้นั่นเองนะครับ we will kick off อ uh huh. จะมีการเคลียร์บอน ก็เป็นการเริ่มอย่างเป็นทางการ We will kick off the class นะครับ on February the 5 t h นั่นเองครับเราจะมาเริ่มคลาสอย่างเป็นทางการในวันที่5กุมภาพันะครับเรียนกันทุกวันพุธพฤหัสนะครับผมเนี่ยนะฮะ2ทุ่มถึง4ทุ่ม59นั่นเองครับถ้าง่วงนอนแล้วก็อยู่ไม่ไหวก็ไปนอนก่อน และกลับมาดูย้อนหลังกลับมาดูซ้ํากันได้ทีเดียวครับ That's it for today โอ้แปลว่าวันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะครับ Let's wrap up this clip now เรามาหอคลิปนี้เรามาสรุปปิดจบคลิปนี้นะครับ Let's wrap up this clip now and I'll see you again in the next clip แล้วมาเจอกันในคลิปครั้งหน้าหรือในคลาสที่กำลังจะเริ่มนะครับ